ความสำเร็จใดๆในโลกนี้ ไม่เคยมีพ่อค้าแบบมาขาย ต้องมุ่งมั่นหมั่นศึกษาทั้งหญิงชาย เพื่อความสุขความสบายเมื่อปลายทาง Nakarin มิตรหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญาบังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 ปิ๊ก199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ Nakarin มิตรหมอ ได้มีโอกาสนะครับนะ ก็เข้ามาทักทายกัน เข้ามาพูดคุยกัน เข้ามา สนทนานะครับ เกี่ยวกับ วัตถุมงคลหรือว่า เครื่องรางของครูบาอาจารย์ในเขตภาคเหนือตอนล่าง ถ้าพูดถึงเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับ ก็จะมี ตั้งแต่จังหวัดชัยนาทนะครับ ขึ้นไปยังจังหวัดนครสวรรค์ แล้วก็กำแพงเพชรตาก พิจิตรพิษณุโลกไปยันนู้นนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะ ก็ในเขตภาคเหนือตอนล่างก็ล้วนแต่ว่ามี พระเกจิมีพระอริยสงฆ์นะครับ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังค่อนข้างที่จะ มากพอสมควรนะครับนะ ก็นับตั้งแต่ เขตชัยนาทนะครับก็จะเป็น หลวงพ่อกวยนะหลวงพ่อกวยนะครับ แล้วก็ขึ้นมาก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมของเรานี่แหละนะ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ แล้วก็ไป เลยนครสวรรค์ไปนะครับอำเภอ เขาเรียกว่า บรรพตพิสัยนะครับบรรพตพิสัยก็จะเป็น วัดหนองตะงูนะครับหลวงพ่อพิมพานะ ส่วน เลี้ยวขวามาสักนิดหนึ่งก็จะเป็นจังหวัดพิจิตรนะครับจังหวัดพิจิตรก็จะเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะ ก็ต้องบอกว่ามีหลากหลายนะครับนะพระเกจิพระอริยสงฆ์นะครับที่ มีชื่อเสียงโด่งดังในเขตภาคเหนือตอนล่างของเรานะ ก็ ตั้งแต่หลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกล้วยนะหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะก็มี เยอะแยะมากมายนะครับนะอย่างหลวงปู่สุขอย่างนี้นะวัดปากคลองนะ ก็ ต้องบอกว่าถ้าไล่แล้วนะครับเรียกว่า เยอะจริงๆต้องบอกว่าเยอะจริงๆนะ นะครับ เอาละครับวันนี้ก็ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับส่วนหนึ่งนะที่จะนำมาให้ท่านได้รับชมนะ ก็จะนะครับโดยเฉพาะมีดที่วางไว้นะครับนะที่หน้ากล้องขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นมีดขนาด เขาเรียกว่าจิ๋วนะครับนะเป็นมีดสลิกาด้ามไม้ฝักไม้ยุคต้นๆนะครับของ ครูบาอาจารย์ของเรานะครับนะ แล้วก็ส่วนตรง ฝั่งขวามือของท่านผู้ชมนะก็จะเป็นมีดขนาดใหญ่เรียกว่าเป็นมีดควานช้างเลยก็ว่าได้นะครับนะ ก็มีความยาวก็10 กว่านิ้วขึ้นไปนะ แต่วันนี้นะครับจะได้นำเอาเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมก็คือเล่มนี้นะครับจะมาเปิดให้ท่านได้รับชมนะ ก็จะมีความยาวนะครับเฉพาะใบก็อยู่ที่5 นิ้วรวมด้ามฝัก9 นิ้วเป๊ะพอดีเลยนะ เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ของเรานี่แหละนะครับนะ ก็จะมาให้ท่านได้ศึกษามาให้ท่านได้รับชมนะ ที่สำคัญนะครับในการที่เข้ามาทำ คลิปทำวิดีโอนะก็ อย่าถือว่ามาบอกมาสอนกันนะครับนะแต่ผมต้องการที่จะนำเอา เครื่องรางนะครับที่ผมได้เก็บเอาไว้ที่ผมได้สะสมเอาไว้นะครับก็จะนำมา เขาเรียกว่าให้ แฟนคลับทุกๆท่านนะก็คือได้รับชมนะ ก็ต้องการที่จะ ให้ คนรุ่นใหม่นะครับนะเข้ามาติดตามรับชมนะจะได้ รู้นะครับว่ามีดหลวงพ่อต่างๆนั้นมี รูปแบบนะครับนะ แบบไหนอย่างไรนะว่ากันง่ายนะครับนะ พอไปเจอนะพอไปเห็นปั๊บเนี่ยก็จะได้ทราบเลยว่าอันนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิม นะอันนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะอันนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อกันนะอันนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อกวยนะแบบนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับอะไรประมาณนี้นะ พอเห็นปุ๊บก็จะได้ทราบเลยนะครับนะ นี่อย่างที่วางไว้นะครับจะเป็นไม่ว่าจะเป็นลายน่องสิงนะครับที่ท่านดูนะที่ผมชี้ ดินสอให้ท่านได้ชมนะครับอันนี้จะเป็นมีด ยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะ นี่นะครับเป็นการตอกลายน่องสิงที่สำคัญนั้นเป็นการตอกลายน่องสิงของ เป็นศิลปะของช่างฉิมนะ นี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่นะก็ได้เรียนเอาไว้นะครับนะเผื่อท่านไป เจอที่ไหนอย่างไรนะครับ นะเป็นมีดยุคกลางนะครับเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นศิลปะของช่างฉิมนะเป็นเล่มนี้นะครับนะที่วางไว้เอาละครับก็ จะไม่ใช้เวลานะครับในการทำคลิปทำวิดีโอนะครับก็คือ มากนักนะครับก็เนื่องจากว่า ในทุกๆวิดีโอที่ผ่านมานั้นนะครับผมค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะเป็นชั่วโมงต่อคลิป นะหรือชั่วโมงกว่านะอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ช่วงหลังก็พยายามจะลดนะครับ นะตัดเวลาให้เหลือประมาณสัก10กว่านาทีหรือว่า20กว่านาทีเต็มที่เลยนะ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็มาชมก็คือเป็นมีดเล่มนี้กันนะเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะ นี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมนะครับให้ท่านได้ชมนะ มีดเล่มนี้เป็นนะครับมีดด้ามไม้ฝักไม้นะ ฝักไม้ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นนะครับ แม้ที่รัดจะเป็นแปะตั้งผสมกับทองเหลืองนะครับนะเป็นแปะตั้งนะ ก็เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับก็ ถ้าเอาความงดงามเอาความสวยงามจะสู้มีดยุคกลางไม่ได้นะจะสู้มีดยุคกลางไม่ได้ นะครับนะแต่ถ้าเอาความใช่นะต้องบอกว่า จัดเต็มนะครับนะสำหรับมีดเล่มนี้นะ เป็นมีดที่ มีความงดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะ เป็น มีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะส่วนแม้รัดก็จะเป็นโลหะธรรมดานะครับนะ เป็นโลหะธรรมดานี่แหละคือเป็นสัญลักษณ์ของมีดยุคต้นนะของหลวงพ่อเดิมนะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ท่านได้ เห็นนะครับนะความ เป็นธรรมชาตินะครับนี่นะก็นะครับนะไม่มีอะไรที่จะมา ปิดบังกันนะครับนะต้องการที่จะมาให้ท่านได้รับชมแล้วก็บอกความจริงนะ นะครับนะ โอเคพอดูในส่วนของภายนอกนะครับดูของส่วนภายนอกเสร็จก็เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของ ภายในนะครับนะของมีดเล่มนี้นะ นี่นะครับนะฝักก็เก่ามากเลยทีเดียวนะครับนะ พอดูในส่วนของภายนอกนะครับนะ จบแล้วเราก็มาดูในส่วนของภายในนะ นี่นะครับนะก็เป็นการตอกลาย น่องสิงนะครับนะการตอกลายน่องสิงนะแต่ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นลายน่องสิงของ ฝีไม้ลายมือของช่างยุคต้นนะ ถ้าเรามองผิวเผินนะครับเราก็คิดว่าเป็นช่าง ของช่างฉิมนะครับจริงๆไม่ใช่นะครับนะเป็นศิลปะของช่างยุคต้นนะ บางท่านก็ถามว่าทำไมถึงเหมือนกับลายมือของช่างฉิมจังอะไรประมาณนี้นะครับนะจริงๆก็ ช่างยุคต้นนี่ก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์นะครับนะเป็นครูบาอาจารย์ของ ช่างยุคกลางนะ นี่นะครับนะเป็นครูบาอาจารย์เป็นรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายนะของช่างยุคกลางว่ากันง่ายนะ นี่ก็เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับเป็นแบบนี้นะ นะครับก็ท่านเป็น ครูบาอาจารย์นะครับนะช่างของช่างยุคกลางที่เราได้เป็นที่ทราบกันนะครับไม่ว่าจะเป็นช่าง ฉิมก็ดีช่างสอนช่างแมนช่างไข่แล้วก็ช่างถิ่นช่างถมนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ เป็นลูกเป็นหลานของช่างนะครับนะชาวบ้านหรือเรียกว่าช่างยุคต้นทั้งสิ้นเลยนะก็ต้องเรียนอย่างนั้นนะครับ นะนี่นะครับเอามาให้ท่านได้รับชมก็คือความเก่าและความเป็นธรรมชาตินะครับนะ พูดถึงใบก็จะเต็มไปด้วยคราบไคลนะ เต็มไปด้วยความเก่านะครับที่สำคัญนะก็เต็มไปด้วยความเป็นจริงแหละนะ ก็อยู่ที่ท่านมองนะครับนะ อันนี้จะแน่นนิดหนึ่งนะครับจะแน่นนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวพอชักใบออกมาเสร็จก็ ลองชมนะครับนะในส่วนของฝักอีกสักรอบหนึ่งนะ นี่นะครับเป็น แปะตั้งนะครับเป็นแปะตั้งผสมกับทองเหลืองนะ โอเคพอชักใบออกมานะครับเราก็ลองไปชมในส่วนของภายในของฝักนะ เมื่อ เราดูเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ มองภายนอกก็ว่าเก่าอยู่นะแต่ข้างในนั้นก็คือเก่ายิ่งกว่านะครับนะมีรอยผุนะ ตรงด้านในนะครับที่สำคัญก็จะเต็มไปด้วยคราบไคลนะครับนะ เต็มไปด้วยคราบไคลนะ นี่นะครับนะทำไงจะซูมให้ท่านได้เห็นแบบนะครับความ ลึกนะครับนะ พยายามจะซูมให้เห็นแบบ จะๆนะครับนะเห็นชัดๆนะเพราะเราต้องการที่จะให้ท่านผู้ชมนั้น ได้ชมนะครับนะทุก แง่ทุกมุมนะโน่นนะครับนะซูมเข้าไปจน เกือบจะสุดปลายของฝักนะ นี่นะครับนะเอาละก็นะครับชมในส่วนของฝักไปแล้วแล้วก็ ผมขออนุญาตก็จะวางฝักเอาไว้ก่อนนะ นี่นะครับวางฝักเอาไว้ก่อนนี่ครับก็ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของ เขาเรียกว่าใบจริงๆนะครับนะ นี่นะครับส่วนของใบก็ จะเต็มไปด้วยนะครับนะผมเน้นซูมนะครับนะจะเน้นซูมให้ท่านได้อ่านในเรื่องของรายละเอียดต่างๆของ ผิวของเหล็กนะครับเนื้อของเหล็กแล้วก็ที่สำคัญนั้น ต้องการให้ท่านได้เห็นก็คือรอยเขาเรียกว่า พวกคราบไคลนะครับนะที่ฝังอยู่นะ ถ้ามองด้วยตาเปล่านะครับแทบจะมองไม่เห็นในเรื่องของสนิมนะ เพราะเป็นสนิมละเอียดนะครับเป็นสนิมที่ฝังลึกนะที่อยู่ในผิวของเหล็กว่ากันง่ายนะ แต่พอมาทำคลิปทำวิดีโอเนี่ยผมต้องการที่จะ เน้นนะครับนะเน้นให้ท่านได้ คือเน้นซูมให้ท่านได้เห็นรายละเอียดนะ ความเป็นธรรมชาตินะครับที่ฝังอยู่นะภายในของ ผิวเหล็กว่ากันง่ายนะครับนะของ บนใบมีดเล่มนี้นะ ส่วนที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นช่อฟ้ากนกนะ ช่อฟ้ากนกเนี่ยก็บางท่านก็ยังไม่ทราบนะครับว่าเป็นสัญลักษณ์ก็คืออยู่ตรง หลังคาโบสถ์นะครับนะหลังคาโบสถ์ถ้าเราไป ที่วัดเนี่ยนะเราก็จะเห็น ถ้ามองบนหลังคาโบสถ์ก็จะเห็นเป็นช่อฟ้าอยู่นะที่มีกระดิ่งก็คือแขวนอยู่นะครับนะ มีทั้งหมด3 step ด้วยกันนะครับเริ่มตั้งไล่ตั้งขึ้นไปตั้งแต่ step ล่าง 1 2 3 ว่ากันง่ายนะครับก็จะมีช่อฟ้ากนกอยู่บนหน้าจั่วนะ อันนี้ก็ เป็นสัญลักษณ์นะครับนะพิเศษนะพิเศษถือว่าเป็นจุดสูงสุดของ พัทเสมาว่ากันง่ายๆนะ หรือเรียกกันว่าโบสถ์นั่นแหละนะครับนะ ตรงปลายมีดนะครับเป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะก็จริงก็เวลาเราไป ท่องเที่ยวนะครับนะเวลาเราไปพักผ่อนนะเอายกตัวอย่างเราไป เขาเรียกว่าอะไรนะไปกางเต็นท์นะนอนตาม ป่าเขาลำเนาไพรนะครับนะ ถ้าเราก่อนนอนนี่ก็ เราจะอาราธนานะครับนะอาราธนาก็คือมีดหมอของหลวงพ่อเดิมก็จะพออาราธนาจบปั๊บก็จะใช้ปลายมีดกรีดลงไปใน แม่ธรณีนะ ก็หมายความว่าก็ป้องกันพวก สิ่งลี้ลับนะครับนะแม้กระทั่งพวกสัตว์มีพิษเขี้ยวงาอะไรต่างๆพวกนี้นะ ก็คือ แม้กระทั่งพวกสัตว์ใหญ่เช่นพวกช้างนะครับนะ ต่างๆพวกนี้เราสามารถที่จะใช้มีดนะ กรีดนะครับบริเวณนะเพื่อที่จะสยบนะพวกสัตว์มีพิษอะไรต่างๆพวกนี้นะ ไม่ให้เข้ามาแพร่พลานว่ากันง่ายนะ พอเราชักมีดออกมาก็ยกขึ้นเหนือหัวนะครับก็กล่าวคำอาราธนาเริ่มต้นที่สักกัสสะ วัชิราวุธังเวสสุวรรณสะคัตถาวุธังยมนัสสะ นายนาวุธังอรวกัสสะทุสาวุธังนรายสะจักกราวุธัง ปัญจอาวุธานังเอเตสังอนุภาเวนะ ปัญจอาวุธาภัคคะภัคขาวิจุนังวิจุนนาโรมังมาเมนะพุทธสันติคัจฉะอมุมหิเอโอโอกาเสติถาหินะ ประมาณนี้นะครับนะ กล่าวบทเดียวนะครับนะเขาเรียกว่าจบเดียวนะ เรียกว่าภูตผีปีศาจนี้กระเจิงนะไม่กล้าเข้ามาแผ่วพลานว่ากันง่ายนะครับนะ ก็มีดเล่มนี้ท่านจะเห็นโดนปลายมีดนะครับก็จะ มีร่องรอยนะครับนะผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะมากนะ ก็เรียนไว้อย่างนี้นะครับนะ ที่ผมดูนะครับก็คือโฟกัสนิ่งๆนะครับนะ ไม่ได้เลื่อนนะก็ต้องการให้ท่านได้ชมนะครับศึกษาความเป็นธรรมชาติความเก่าความ เป็นจริงนะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ ก็หากท่านไหนชมแล้วนะครับเมื่อติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะก็ห้ามเก็บข้อสงสัยเอาไว้โดยเด็ดขาดนะ ก็ติดตรงไหนให้ถามเข้ามาตรงนั้นได้เลยนะครับนะให้โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับก็ สามารถที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับมีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับนะ เข้ามาได้เลยเข้ามาได้เลยนะ ที่เบอร์ 0863291496 นี่แหละ นะหรือว่าหากท่านไหนนะครับนะ อยากจะดูภาพถ่ายเต็มๆนะ ท่านก็สามารถที่จะแอดไลน์นะครับนะ เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้เองนะ ก็แคปภาพที่หน้าจอนะครับนะส่งมาที่ LINE นะ นะครับส่งมาที่ LINE นะ ก็ ผมเองก็จะส่งนะครับภาพนิ่งเขาเรียกว่าภาพถ่ายนะเป็นภาพนิ่งนะครับเต็มด้ามเต็มฝักเต็มใบ นะไปให้ท่านได้รับชมนะครับนะ ไม่ต้องกลัวนะครับได้รับชมทุกเล่มว่ากันง่ายนะครับมีทุกเล่มที่ผมได้ ถ่ายภาพเอาไว้นะครับนะมีทุกเล่มเลยนะ นี่นะครับก็เป็นศิลปะของช่างโบราณนะ ของช่างยุคต้นว่ากันง่ายนะ นี่นะครับพยายามจะให้ท่านได้เห็นรายละเอียดอะไรต่างๆที่ผมได้ ซูมได้โฟกัสนะครับนะต้องการให้สัมผัสความเก่าแล้วก็ความเป็นธรรมชาติแล้วก็ความเป็นจริงนะ นี่ได้ศึกษาความเก่านะครับนะก็คือไปด้วยกันนะเพียงแต่ศึกษาแล้วนะครับนะ ท่านติดตรงไหนนะครับนะมีข้อสงสัยอย่างไรก็ สามารถที่จะโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 นะครับนะ ก็ผมจะไม่บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะของมีดแต่เล่มนะครับนะ ก็เนื่องจากว่าผมบอกไปนะครับก็มีหลายท่านก็ไม่เชื่อนะ มันไม่เก่าหรอกมันไม่แท้หรอกมัน ไม่ใช่หรอกอะไรประมาณนี้นะครับนะเพราะเรื่องการ มองก็เป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วนะ เราก็คงไม่สามารถที่จะไปบังคับให้ทุกคนมองแล้วเห็นเหมือนกันมองแล้วเชื่อเหมือนกันอะไรต่างๆนี้นะ จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะ แต่อีกคนนั้นเขามีสายตาที่แหลมคมไม่ว่าเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆไปหมดเลยนะประมาณนี้ นะครับนะ เพราะนั้นคนจะได้ของดีไปไว้ในครอบครองการมองเป็นเรื่องสำคัญนะครับก็เป็นนั้นว่า เล่มไหนก็ตามนะครับหากมันตรงจริตท่านแล้วนะครับนั่นแหละท่านคือเนื้อคู่แล้วนะท่านคือผู้ที่คู่ควรท่านคือเป็นผู้ที่มีบารมีแล้วว่ากันง่ายๆนะ ก็ต้องอย่างนั้นเลยนะครับนะ เพราะว่าจะไปให้ทุกคนเห็นเหมือนท่านคิดเหมือนท่านทำเหมือนท่านเนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าการมองก็มองต่างมุมนะ แม้กระทั่งตัวผมเองนะครับนะสิ่งที่ท่านชอบเวลามาถามผมผมอาจจะบอกว่ามันไม่ดีนะมัน ผมไม่ชอบนะเล่มนี้อะไรประมาณนี้นะ นะครับเป็นอันว่าเมื่อท่านชมแล้วท่านชอบนะครับนั่นแหละครับนะการบ่งบอกถึงเนื้อคู่นะ ท่านมาเจอเนื้อคู่แล้วนะครับท่านเป็นผู้ที่คู่ควรกับสิ่งนั้นแล้วนะเอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ20กับ19วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งแหละนะ สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านเก่าหรือจะเป็นท่านใหม่ก็ดีนะ เมื่อรับชมแล้วก็นะครับนะอย่างที่ได้เรียนไปนะครับนะ หากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในแต่ละวิดีโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับนะ ถ้าไม่กดกระดิ่งเนี่ยเวลาผมอัปโหลดนะวิดีโอชุดใหม่ขึ้นไปก็จะไม่ได้ไปเด้งหาท่านนะ ที่สำคัญนั้นจะทำให้ท่านเสียโอกาสนะครับนะสูญเสียแทนที่จะได้รับชมนะครับนะเกี่ยวกับเครื่องราง หรือว่ามีดหมอของครูบาอาจารย์นะครับนะผมพยายามที่จะนำเอาความหลากหลาย นะมา หมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะไม่ว่าจะเป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมจะเป็นมีดยุคปลายของหลวงพ่อเดิมนะ ก็พยายามจะหมุนเวียนเปลี่ยนนะครับนะมีดหลากหลายมาให้ท่านได้รับชมนะ นอกจากเป็นมีดหลวงพ่อเดิมแล้วก็จะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะครับจะเป็นมีดหลวงพ่อกันนะมีดหลวงพ่อกวยมีดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะแต่ที่ผมได้รวบรวมและสะสมมากที่สุดนะครับก็คือเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนี่แหละนะ ผมก็ถือว่าเป็นสายตรงของหลวงพ่อเดิมเลยนะครับนะ ก็เนื่องจากว่าผมเองนี่ก็จะเป็นคนหนึ่งแหละครับที่เป็นผู้ที่มีความรักความชอบความศรัทธา ในบารมีของหลวงพ่อเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะมากนะ เอาล่ะครับก็สำหรับท่านที่นะครับนะใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็ ห้ามเก็บข้อสงสัยเอาไว้เด็ดขาดนะครับติดตรงไหนก็ให้กดมาติดต่อสอบถามตรงนั้นเลยนะครับได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามนะครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ